คดีของ Takayuki Fukuda คือหนึ่งในอาชญากรรมที่สะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น เด็กหนุ่มอายุเพียง สิบแปด ปี ที่พรากชีวิตหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปี และลูกน้อยวัยเพียง สิบเอ็ด เดือน อย่างไร้ความปราณี เขาแสร้งเป็นช่างซ่อม เดินเข้าบ้านของพวกเธอ แล้วเปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม หลังจากลงมือฆ่า เขายังข่มขืนศพ และทิ้งร่องรอยแห่งความโหดร้ายไว้ในที่เกิดเหตุ คดีนี้ทำให้ทั้งประเทศญี่ปุ่นต้องตั้งคำถามว่า ความเป็นเยาวชนควรปกป้องผู้ก่อเหตุได้แค่ไหน เพราะถึงเขาจะอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีตามกฎหมายในเวลานั้น แต่สิ่งที่ทำลงไป โหดเหี้ยมเกินกว่าที่จะเรียกว่าเด็กหลงผิด ศาลญี่ปุ่นจึงตัดสินประหารชีวิต และคำพิพากษานี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกฎหมายเยาวชนในญี่ปุ่น คดีของฟุกุดะจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการฆาตกรรม แต่มันคือคำถามทางศีลธรรมที่ยังคงก้องอยู่จนวันนี้ ว่าเมื่อเยาวชนสามารถทำความผิดเทียบเท่าผู้ใหญ่ เขาควรได้รับโอกาสแก้ตัว หรือควรถูกถงโทษเช่นเดียวกับผู้ใหญ่กันแน่